โอ้แสงยังเห็น
เฮ้ย ไปเอ็มเออไป เดินเอาลูกเดินเอา
นะ
ไป
ไปเหรอ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ทางรถไฟแหละไป คนเยอะมากเลย ไป
ว่า เนี่ยทำไมทาง
ไปไป ถึงแล้วนะมาถึงแล้วนะ
นี่เหรอ อย่านะ
อ้าวตัววัสีเขารออยู่
อะไรน่ะทำไมทางรถไฟ
ทางรถไฟลูกเป็นหมุดรถไฟ ตรงไปตรงไป
เดินตรงไปเลย
นี่มันเดินตามพี่ฝรั่งนี่ฝั่งนี้ดีกว่า ไปไปเออไป
โอ้แสงยังเห็น
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บไหมลูกเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมลูก เจ็บไหม คนเอ้ยคนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินตรงกลาง
ดูมีสมาธิดูตรงที่เดินมีสมาธิ มีสมาธินะเหมือนสะพานมอญนั่นแหละแต่ว่ามันช่องมันกว้างกว่าสะพานมอญลูก โอ้ย เดี๋ยวซ้ายตรงนี้นี่ไปถ่ายอยู่ตรงนี้ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ปล่อยปลากระดิ่ง
เอาหันหน้ามาด้วย
ปล่อยปลากระดิ่ง
อ้าว หนึ่ง สอง
ปล่อยปลาจ้า
หันหน้ามาหาพ่อ
ดู
โอ้พี่ฝรั่งก็ถ่าย
ปล่อยปลา
ตรงนี้ดีกว่าตรงกลางมาตรงกลางกับลูกนะ
เออจะยาไปปลาไปจ้า
หันหน้าหาพ่อไปหนึ่งหนึ่ง
อุโมงค์รถไฟอยู่ไหนอ่ะ
ฮะนี่แหละเอารถไฟอ่ะ หาแม่แล้ว
ได้ลูกเอ้ย
บอกให้เชื่อฟังนะลูกว่าเดี๋ยวมันตกเมื่อกี้เนี่ยเจ็บไหม
กลับบ้านไปหน่อยดี
หนึ่งสองสาม
ปล่อยเนี่ยปล่อยได้เลยจ้า
หนึ่งสองสาม โอเค
ปลาจ้า
สะพานแม่น้ำแควครับ
ปล่อยปลากระเดียว
โอ้ยต้องไป
ครับ
อย่าจะจับมาจ้า จูจู จูจู ปล่อยปลากระเดียว ปล่อยปลาจ้า ปล่อยปลาเกียวจู ปล่อยปลาจ้า Keep your phone well, okay? Anything drop, gone. I don't know, I said you see that thing, but I feel I am worried about myself because
ไม่มีสมาธิลูกมีสมาธิ